สวัสดีครับ เชิญชวนให้พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย รักความเท่าเทียม และรักความเป็นธรรม ร่วมต่อสู้ไปกับพวกเราชาวไฟเย็นนะฮะ ง่ายๆด้วยการมาเชิญชวนให้ท่านสมัครสมาชิกของช่องนะฮะ สนับสนุนให้เกิดการต่อสู้ บางคนอยากจะสนับสนุนและอาจไม่มีช่องทาง ซึ่งก็แล้วแต่กำลังของแต่ละท่านนะฮะที่อยากจะเห็นการต่อสู้ภาคประชาชน และอยากจะเป็นส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเพื่อโค่นทรราชที่มันปล้นคนไทยมาช้านานนะฮะช่วยๆกันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะฮะหลายๆท่านก็อาจจะมีช่องทางการชำระเงินเป็น electronic money หรือ banking ออนไลน์ต่างๆ ก็สามารถสมัครได้เลยนะฮะถือว่าเป็นช่องทางสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งนะฮะแล้วแต่กำลังของแต่ละท่านนะฮะแจ้งให้ทราบนะฮะว่ามีช่องทางสนับสนุนไฟเย็น Channel อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ มาคุณเอสนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
มา
พี่ขุนเป็นไงบ้างสุขภาพร่างกาย
ดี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 อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นแจ่มใส
อ่าอีกการขับถ่ายปกติ
อ่าเข้าสู่โหมดปกตินะ
เออ เออพี่ต้องอยู่ยาวๆพี่ขุนเนี่ยสำคัญสำคัญ
อ่าแน่นอน
ถ้าถ้าเสียยังไม่ไปพี่ห้ามไปอ่ะ
<laughs> ไม่อนุญาตให้ไปเว้ย
เออไม่ได้
เออ
เออเห็นวันนี้คุยกัน มีมีเรื่อง อบตที่เกิดขึ้นในวันนี้
ครับ
มีเรื่องหัวคะแนน ใช่ไหมฮะมีเรื่องแล้วก็เรื่องที่กำลังจะมาถึงของคนไทยทุกคนก็คือวันที่แปดใช่ไหม
อืม
เอางั้นผมเอาด้วย แต่ก่อนที่จะคุยกันต่อเนี่ย ผมอยากจะดึงสติ โดยเฉพาะช่องเนี้ย ที่มีพี่ขุนมีคุณจอมเนี่ยดึงสติกันนิดนึงว่า ผมผมเชื่อแหละว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีสติอยู่แล้ว รู้ใช่ไหมว่าเป้าหมายจริงๆของเราเนี่ยคืออะไร
อืม
พี่รู้เนาะ
เปลี่ยนแปลงสังคมไปด้วยกันอ่ารวมๆในโหมดรวมๆแล้วเออ
พี่รู้เนาะอ่ะ สติ อ่ะ ครับแต่ยังไงต้อง ต้องขอบคุณด้วยว่าว่าอย่างน้อยไฟเย็นเห็นตรงกันกับหลวงตาตรงที่ว่า จำเป็นในการต่อสู้จำเป็นต้องมีแนวร่วม
อืม
อันนี้ต้องขอบคุณด้วย
อืม
สติที่ผมอยากจะบอกอันแรกก็คือรู้ให้ถ่องแท้ว่าเราไม่ได้อยู่ในประเทศที่เป็นปกติ
อืม
ที่ผ่านการเลือกตั้งไปแล้วมันก็มีอำนาจบริหารอำนาจตุลาการและนิติบัญญัติหรือเรียกว่าสามเสาหลักคานอำนาจซึ่งกันและกัน ไม่แทรกแซงซึ่งกันและกันเราไม่ได้อยู่ในประเทศตรงนั้น อันนี้อันนี้คือทุกคนเห็นเห็นพ้องต้องกันหมดแหละ
ครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้ มัน มันไม่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่จบ สงครามจริงๆมันคือหลังวันที่แปด ตัวสงครามจริงๆของคนไทย อะไรคือสงคราม
แปดกุมภาใช่ไหม
หลังวันที่แปดนั่นคือของจริงนั่นเกมการเมืองจริงๆหรือเกมการต่อสู้จริงๆจะเกิดขึ้นหลังวันที่แปด การได้ที่หนึ่ง ไม่ใช่เครื่องการันตีอะไรเลยหมายถึงชนะเลือกตั้งได้ที่หนึ่งลำดับที่หนึ่งพรรคอันดับที่หนึ่งนะ ไม่ใช่เครื่องการันตีอะไรเลย
อืม
เรารู้อ่ะ ต้องรู้จักเอ๊ะสติคือรู้จักเอ๊ะตั้งคำถามตัวเองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ จริงๆแล้วคนไทยทุกคนหกสิบกว่าหกสิบห้าล้านคนที่ที่กำลังอยู่ตอนเนี้ย เราจะต้องไปเลือกตั้งเอาปี อะไรพี่เจ็ดศูนย์ ถูกไหมฮะถ้าเหตุการณ์อยู่ในประเทศ
ใช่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 
ถ้าอยู่ในประเทศปกติเนี่ยเหตุการณ์เนี่ย
นี่มันยังไม่ครบวาระสภาเลยใช่ป่ะสี่ปีอะยังไม่ถึงเลยใช่ไหม
พวกเราเนี่ยจะต้องไป ด้วยซ้ำ ด้วยซ้ำ
อืม
ปีละคนปีละคนไอ้นี้ปกติเหรอ
อืม
ปกติเหรอ แล้วใช้คนเก้าคนมาปลดปลดปลด ปกติเหรอ
เออ
รู้จักเอ๊ะตั้งคำถามตัวเองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันเกิดจากอะไรก่อน ทำไมวะกูต้องมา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 เลือกเอาปีนี้เพราะอะไร ทำไมเราต้องเข้าสู่กระบวนการนี้ อะไรคือต้นสายปลายเหตุจริงๆเหตุมันเกิดคือปีสองห้าหกแปด ตั้งแต่ต้นปีเลย ไทม์ไลน์ตั้งแต่ต้นปีเลย การเลือกตั้งครั้งนี้มันมาจากการลักลอบคลิปอัดคลิป
อืม
เสียง
เหตุเกิดเหตุเกิดที่คลิป
ของศัตรูของประเทศ
อืม
ใช่เหตุเกิดก่อนหน้านั้นคลิปคือส่วนหนึ่งของขั้นตอนของเขา
อืม
ซึ่งวันนี้คงคงจะเข้าใจกันแล้วมันมีการวางแผน ทั้งภายนอกและภายในศัตรูไม่ได้มีแต่ภายนอกประเทศ ยืนยันตรงกันนะศัตรูทั้งภายนอก
เหตุเกิดก่อนหน้านั้นหมายถึงว่าที่ถีบไอ้หนูออกจากมหาไทยใช่ไหม
ถีบไอ้หนูเป็นเป็นบันไดตรงกลาง ก่อนหน้านั้นมีการวางแผนมาก่อน
อืม
การวางแผนการวางแผนนี้ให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 ้ทุกคนเบี่ยงเบนความสนใจไปที่ชายแดนเหตุปะทะชายแดนที่จอมก็ดีที่บุญก็ดีตั้งคำถามทุกคนไม่ใช่แค่สองคนนี้ตั้งคำถามเอ๊ะมันก็อยู่กันปกติมาตั้งนานแล้ว
อ่า อืม
ใช่ไหม
เออ
มีควันมันต้องมีไฟ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเขาให้ให้เราไปเข้าใจว่าไฟมันเกิดตรงนู้น
ใช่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 อืม
วันที่อิง วันที่อิงลงปอยเป็ด ตัดเน็ตตัดน้ำตัดไฟตัดน้ำมันด้วยตัดยุทธภัณฑ์ต่างๆที่สำคัญสำคัญของพวกสแกมเมอร์นั่นแหละแล้วตกกลางคืนมันส่งสัญญาณว่าไม่พอใจโดยการเผาศาลาตรีมุขนั่นแหละนั่นคือจุดเริ่มต้นถ้าถ้าพี่จะถามว่าอะไรคือจุดเนี่ยตรงนี้คือจุดเริ่มต้น
อืม โอเคโอเคโอเคนึกออกนึกออกอ๋อย้อนต้องย้อนไปถึงนั่นเลยอืม
เนี่ย เออ เออคือที่ผมใช้คำว่าสตินำหน้าเพราะว่าเราหลงไปกับสถานการณ์ให้เขาสื่อต่างๆด้วยที่มันเป็นพวกสื่อรับเงินน่ะโพโพหาแดกก็เยอะเดี๋ยวนี้เราหลงไปกับเราคำต่างๆพวกนี้ที่มันอยู่รายล้อมรอบตัวเราที่มันอยู่ในมือถือเราที่มันอยู่ในคอมพิวเตอร์เราที่มันอยู่ในหน้าจอโทรทัศน์เราเราหลงไปกับพวกนี้จนกระทั่งเราลืมไปว่าเฮ้ยจริงๆกูต้องไปเลือกตั้งกับปีหน้านะมันมันไม่ใช่เรื่องเลยนะที่กูต้องมานั่งอะไรปีนี้
อืม
แล้วมันเกิดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องมาทำกันปีนี้จุดเริ่มต้นจริงคือจุดเริ่มต้นที่เป็นที่เรียกว่าจุดพลิกจริงๆก็คือการลักลอบอัดคลิปเสียงจากศัตรูของประเทศส่งเข้ามาให้ตุลาการไทยแล้วตุลาการไทยซึ่งมันเป็นหนึ่งในสามเสาหลักตุลาการบริหารนิติบัญญัติใช้อำนาจข้ามห้วยมาปลดนายกซึ่งเป็นฝ่ายบริหารซึ่งเขากำลังทำหน้าที่อยู่ใช่ไม่ใช่
อืม
หนึ่งในสามเสาหลักปลดนายกที่กำลังทำงานอยู่กลางคัน
ครับ
ต้องต้องเราต้องตั้งสติตรงนี้ก่อนอ๋อมันมันมาจากจุดนี้ไม่งั้นเราจะไม่ต้องมาคุยกันวันที่แปดกุมภาพันธ์เลยใช่ไม่ใช่
อืม
นายกอยู่ไม่ครบแล้วทำไมถึงปลดก็คลิปเสียงไงเขาอยากให้เราเชื่อว่าเป็นคลิปเสียงไงใช่ไหมเขาอยากให้เราเชื่อว่าเป็นคลิปเสียงไงใครเป็นคนปล่อยคลิปเสียงอ่ะและไอ้คนปล่อยมันรู้ได้ไงว่าอีกสามเดือนจะมีนายจะ
จะเปลี่ยนนายกไอ้ฮุนเซนมันรู้ได้ไง
คนนี้จะไปคนไหนจะมามันรู้ด้วยมันรู้ด้วยมันรู้ด้วยอ่าคลิปมาจากใครทำไมฮุนเซนต้องความต้องการของศัตรูหรือฮุนเซนเนี่ยคือต้องการอะไรเอาเอานายกคนนี้หรือรัฐบาลของพรรคการเมืองเนี่ยลงไม่ต้องการให้นายกคนนี้อยู่ง่ายๆง่ายๆเลยง่ายๆเลยถ้าถ้าผลการเลือกตั้งครั้งเนี้ยรัฐบาลมาพรรคการเมืองเดิมเนี่ยกลับมาเป็นรัฐบาลที่เขาที่เขาที่ไอ้ศัตรูของประเทศทั้งภายนอกและภายในที่บุรีรัมย์มาอยากให้ปลดเนี่ยหมายความว่าการลงทุนไปตั้งแต่ทำสงครามมาและการหว่านเม็ดเงินการโหมกระแสต่างๆเวทีกปทเวทีนั้นเวทีนี้ที่มันใช้เงินจากข้างนอกจากใต้ดินขึ้นมาจะสูญเปล่าทันทีใช่ฮะ
อืม อืม
ที่มันลงทุนลงแรงมาทั้งหมดจะสูญเปล่าทันทีถ้าคนไทยฉุกคิดสักนิดนึงนะเราไม่ต้องมานั่งเลือกตั้งไม่ต้องมาคุยอะไรกันเสียของอ๋อเลือกตั้งก็เลือกตั้งไปแค่วันเดียวมันไม่ใช่เงินที่ใช้เลือกตั้งเงินใครเงินใคร
ภาษีประชาชน
แล้วคุณทำไมต้องเสียเวลาตรงนั้น
อืม
มันไม่ใช่ที่ผมใช้คำว่าสติอีกเรื่องนึงทำไมคุณต้องมองให้ออกแล้วผมใช้คำว่าสงครามเพราะอะไรคุณต้องรู้ดิพี่ขุนด้วยผมถามผมว่าคุณคุยกับพี่ขุนก็ได้คำว่าสงครามคือต้องมีคู่ขัดแย้ง
อืม
คู่ขัดแย้งผมถามพี่ผมถามพี่ก่อนคู่ขัดแย้งเป็นเราหรือประชาชนจริงๆไม่ใช่ชื่อพรรคนะเป็นประชาชนจริงๆ
อืม อืม
กับไอ้หนูหรือเป็นเรากับประชาชนหรือประชาชนจริงๆเนี่ยกับไอ้รัฐพันลึกคำตอบคือ
ประชาชนกับรัฐพันลึก
อ่า นี่คือคู่ขัดแย้งคุณจำตรงจุดนี้ไว้เลยนะ
อืม
นี่คือคู่ขัดแย้งที่แท้จริง ประชาชนกับ รัฐพันลึกแล้วผมถึงผมผมถึงได้พยายามบอกว่าสติสติ
อืม
คุณต้องรู้เดี๋ยวว่าคู่ขัดแย้งจริงๆคือใคร เพียงแต่ไอ้ไอ้ไอ้หนูเนี่ยมันคือมือตีนถูกไหมฮะ
ครับ
มันคือมือตีน มันคือพระสหายอะไรเนี่ยมันคือมือตีนที่ที่คือเขาเล่นการเมืองผ่านพรรคการเมืองเนี่ยเอาง่ายๆ เหมือนสมัยก่อนที่เป็นประชาธิปัตย์อะ ใช่ไหม
ครับ
หลังจากนั้น พอมีคลิปเสียงแล้วมันปลดนายกลงแล้วผมอธิบายว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเหมือนที่อาจารย์ผมนึกชื่อออกแล้วอาจารย์สุรชัยแซ่ด่าน เคยบอกเรานานแล้วว่า ถ้าเราคิดไม่ออกที่จะสู้กับศัตรูยังไงเนี่ยเราทำในสิ่งที่มันตรงกันข้าม กับความต้องการของศัตรู ตอนนี้รู้แล้วว่าจริงๆคู่ขัดแย้งคือใคร นะเพราะฉะนั้นผมต้องรวมไอ้หนูเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคู่ขัดแย้งด้วยเพราะมันคือมือตีนของเขา
อืม อืม
มันก็เลยมันก็เลยต้องต้องอย่างนี้ด้วย ความเสี่ยงอีกอันหนึ่ง
ครับ
ความเสี่ยงอีกอันหนึ่ง ผมไม่อยากก้าวก่ายหรอกนะแต่ว่า ความเสี่ยงอีกอันหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นและผมดูจากเหตุการณ์สิบสี่ล้านเสียงเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้น เอ๊ะกันไหมว่าทำไมปปชถึงเลื่อนคดี สี่สิบสี่สสออกไป นี่ไม่ใช่เพิ่งเลื่อนนะ
อืม
เลื่อนมาหลายครั้งแล้วทั้งๆที่มี deadline อะไรออกมาชัดเจนแล้ว แล้วก็ไม่ได้จะมา เอ่ออะไรนะเพียงแต่ว่าในมุมของผมคือมุมของประชาชนเนี่ย ตั้งคำถามกันด้วยทำไมปปชถึงเลื่อนคดีนี้ออกไป เขาเลี้ยงไข้ไว้เพราะอะไร
อืม
อันนี้ข้อที่หนึ่ง มีเหตุผลอะไรที่ปปชซึ่งเป็นคนของ พันลึกใช่ไหมปปชมาจากใครสีน้ำเงินสีน้ำเงินสวสีน้ำเงินเป็นคนเลือกปปชเข้ามาใช่ไหม แล้วสวสีน้ำเงินมาจากใคร และเจ้าของสวสีน้ำเงินเนี่ยเป็นมันเป็นมือเป็นตีนของใคร เมื่อไม่กี่วันก่อนอันนี้อันที่สองปส ปราบปรามยาเสพติดบุกจับผู้สมัครสสกทมเขตสามสามไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อืม
เอี่ยวฟอกเงิน ยาเสพติด สองหมื่น ล้าน
โอ้
ดูข่าวกันใช่ไหม
เออ
ตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่ามีการโอนเงินเป็นรายเดือนกับผู้สมัคร แล้วไอ้ผู้สมัครคนนี้ มันก็มีการ เป็นนายทุนเป็นหนึ่งในนายทุนหลายๆคนของพรรค นี้ด้วย เวลาเราดูดูดูข่าวเนี่ย เราดูด้วยว่าเดี๋ยวผลมันจะเป็นเป็นไปตามยังไง เหตุการณ์เนี้ยมันจะพาไปสู่คดีฟอกเงินคดีฟอกเงินนำไปสู่สองเหตุการณ์ก็คือการยึดทรัพย์กับยุบพรรค มองอีกมุมหนึ่งคือ แล้วแต่คุณ ผมบอกแล้วว่าคู่ขัดแย้งจริงๆคือระหว่างเรากับรัฐพันลึก แล้วแต่คุณจะส่งอีกสิบสี่ล้านเสียงหรืออาจจะไม่ถึงก็ได้แล้วแต่จะแล้วแต่คุณเลย
อืม
ไปให้มันอีกก็ได้ เพราะมันมีความเสี่ยงอยู่สอง สองประการอย่างน้อยนะเป็นอย่างน้อย แต่แค่เงินบริจาคเป็นเงินกู้มันยังยุบได้ภาษาอะไรกับ เห็นเห็นเนี่ยคดีฟอกเงินเนี่ย ไอ้ผู้ถ้าไอ้ผู้สมัครคนนี้ มันไม่ใช่สสในระดับผู้ระดับ ลงสมัครเขตสามสามสิ นี่มันมีการบริจาคเงินมันเอาเงินอะไรมาบริจาคเข้าพรรคก่อน
อืม
ถ้าปสเขาตรวจสอบเส้นทางการเงินย้อนหลังกลับลงไปล่ะ จะดิ้นยังไง ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้ว่าอย่างงี้นะแต่นี่คือความเสี่ยงผมบอกแล้วว่าสงครามจริงๆมันไม่ได้อยู่ตรงการเลือกตั้งวันที่แปด มีเหตุผลอะไรที่ปปชต้องเลื่อนออกไป เลี้ยงใครทำไม จะเอามาหารใครเอาตรงๆ จะเลี้ยงจะเลี้ยงตรงนี้ไว้เอามาหารใครก่อนพอหารเสร็จแล้วช้อนกลับด้วยวิธีไหน สองคดีนี้เป็นแค่ตัวอย่างเบื้องต้น ผมพูดตามข่าวนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้จะอคติอะไรทั้งนั้น เพราะอะไรมันมีกรณีสิบสี่ล้านเสียงโดนกันมาแล้ว ผมก็จำเป็น ที่จะต้องเอาสิ่งที่มันเคยผิดพลาดมาแล้ว กลับมาพูดอีก ความเชื่อใจมันหมดไปเพราะว่าคุณเอาเสียงที่บริสุทธิ์ไปยื่น เพนกวินน้องเพนกวินเนี่ยใช้คำว่าอะไรใน Facebook ถ้าจำกันได้นะน้องเพนกวินเขาใช้คำว่าพรรคศัตรูอันดับหนึ่ง ไปย้อนดูนะฮะเพนกวินใช้คำว่าพรรคศัตรูอันดับหนึ่งทำไมมุมมองของ
อืม
เพนกวินถึงได้ใช้คำว่าพรรคศัตรูอันดับหนึ่ง คิดเอาเอง คิดเอาเอง แล้วแล้วก็อย่าลืมอย่างที่ผมบอก มองให้เห็นภาพรวมด้วยว่าจริงๆเราต้องไม่ต้องมาเลือกตั้งกันเลย ความต้องการของฮุนเซนจะสำเร็จทันที ถ้าไอ้หนูกลับมา ถือว่าไม่เสียของถูกไหมที่มันลงทุนลงแรงทำสงครามอะไรกันมาตลอด
อืม
ถือว่าไม่เสียของเดี๋ยวก็ไปไฟท์กันต่อไฟท์กันต่อระหว่างไอ้หนูกับฮุนเซนถ้าหลังเลือกตั้งไอ้หนูกลับมาเป็นรัฐบาลก็เพียงแค่การต่อรอง แต่ถ้าเพื่อไทยเพื่อไทยคือใครเพื่อไทยคือคนที่เคยปราบมันไม่เอาคาสิโนจะเอาจะเอาเงินที่สะพัดอยู่ใต้ดินเป็นแสนล้านขึ้นมาไว้บนดินใช่ไหมเข้าไปปราบสแกมเมอร์ถึงที่เข้าไปจัดการเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้เสียผลประโยชน์เห็นเห็น คิดว่าศัตรูของประเทศมันจะพอใจไหมถ้าเป็นเพื่อไทย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ผมถามเล่นๆคิดว่าศัตรูของประเทศทั้งภายนอกและภายในนะเพราะมันมีการสมรู้ร่วมคิดกันทั้งภายนอกและภายในและศัตรูภายในเนี่ยไม่ได้อยู่ไหนไม่ได้อยู่ไหนไกลหรอก
อืม
คิดว่ามันจะมันมันจะ happy ไหมเอาเอาอ่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้มันมันถึงได้มันถึงได้มันมันถึงได้ต้องใช้คำว่าสติกันก่อนแล้วสุดท้ายสติที่ผมบอกก็คือคุณทำให้คู่ขัดแย้งของคุณคุณเรานี่คือประชาชนคู่ขัดแย้งของเราคือไอ้พันลึกเนี่ยมันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเอาก็เลือกส้มกันเยอะๆสิ มันมีความเสี่ยงอยู่สองข้ออย่างที่ผมบอกเป็นอย่างน้อยด้วยนะสองข้อเมื่อกี้นี้ เป็นอย่างน้อยด้วย เหตุการณ์ที่สิบสี่ล้านเสียง ถูกเอาไปโดยโดยผมเชื่อว่าเขาก็ไม่เต็มใจหรอก มันจะกลับมาอีกได้ไหมลองประเมินความเสี่ยงกันดูนะ
อืม
เพราะไอเหตุการณ์บุกจับผู้สมัครสสกทมเขตสามสามเอี่ยวฟอกเงินยาเสพติด สองหมื่น ล้านเนี่ย เข้าจับผู้ต้องหาสองรายแต่มันไม่ได้จบแค่สองราย อย่าว่าแต่สองรายเลยต่อให้รายเดียวเนี่ย ถ้ามันเงินเส้นเงินมันโยงเข้าถึงพรรค จบจบข่าว นี่คือความเสี่ยง นี่คือความเสี่ยงที่ผมจำเป็นต้องบอกให้ให้ให้คนที่กำลังจะไปกา แล้วทำไมผมต้องไปเสือกจะว่าจะด่าผมก็ได้ทำไมผมต้องเสือกก็เพราะว่าคู่ขัดแย้งจริงๆมันสงครามจริงๆมันเกิดขึ้นหลังวันที่แปดไงครับ สงครามการจัดตั้ง นั่นแหละคือสงครามนั่นแหละคือเกมเกมเกมที่แท้จริงที่คุณจะได้เห็น เอ๊ะแล้วทำไม ในเมื่อการเปลี่ยนแปลงอะไรในสภามันมันไม่ดีทำไมเราเราต้องมานั่งคุยกันเรื่องนี้ อันแรกเลยที่ผมบอก การต่อสู้จำเป็นต้องมีแนวร่วมไหม ถ้าคุณตอบว่าไม่จำเป็นกูฉายเดี่ยวได้กูเอาคุณเอาเลย คุณเอาเลย คุณจะคุณจะคุณจะสู้เดี่ยวเดียวไปเลยไปทำไปเลยถ้าคิดว่าชนะนะถ้าคิดว่ารวบรวมคนได้เป็นหลักล้านนะ แต่ถึงรวบรวมคนได้เป็นหลักล้านอำนาจรัฐเขาอยู่กับอยู่กับเขา เรา ลองถามตัวเราเองดูว่าการมีแนวร่วมเข้าไปนั่งที่สองกระทรวงสำคัญคือมหาดไทยกับ มหาดไทยสองกระทรวงมหาดไทยมหาดไทยกับกลาโหม หรือหรือกระทรวงไหนก็ได้ที่มันเกี่ยวกับปากท้องของเราอ่ะ ประชาชนอ่อนแอประชาชนยากจนประชาชนเศรษฐกิจถดถอยมันก็คือการทำร้ายตัวเองเหมือนกัน คุณจะสร้าง องค์การนำยังไงล่ะก็ในเมื่อแต่ละคนม่วนอยู่กับการการหากินยังไม่ได้เลยเอาข้าวยัดเข้าปากในแต่ละวันยังไม่ได้เลย
อืม อืม
คุณมีคนของเราหรือเรียกว่าแนวร่วมก็ได้เนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมเด็กมันโดนเว้ยพวกเรามันโดนเว้ย มันยังพอเข้าไปขวางมือขวางตีนเวลามันจะลงดาบไอ้ก้าวเวลาที่ไอ้นั่งบนบัลลังก์มันจะลงดาบยังพอได้ ใช่ไหม
อืม
มันยังพอได้เอาผมพูดเองอีกเหตุการณ์ที่ผ่านมาอย่างอย่างน้อยมีป้าอัญชันเป็นตัวอย่าง ไม่ได้จะล้มเลิกบุญคุณบุญแคนอะไรทั้งนั้นนะอย่ามาว่าผมแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าถ้าร่วมกันต่อสู้จริงๆคุณจำเป็นไหมที่ต้องมีแนวร่วม ถ้าตอบถ้าคำตอบเป็นว่าจำเป็น คุณเอาคนที่เรียกว่าเพื่อนของคุณหรือคนที่พอจะไว้ใจได้เนี่ยเข้าไปนั่งอย่างน้อยก็ยุติธรรมอย่างน้อยมหาดไทยมหาดไทยคืออะไรข้าราชการต่างๆเวลาพวกมันจะ มาจัดการเรา กับสองกระทรวงเนี้ย ข้าราชการใช่ไหมที่เป็นคนดำเนินการเป็นตัว operation ใช่ไหม
อืม
คุณถามตัวคุณเอง คุณอยากจะใช้เดี่ยวคุณเอาเลย แต่ถ้าคุณคิดว่าจำเป็นต้องมีแนวร่วมผมผมพูดในลักษณะกลางๆเอ๊ะแล้วทำไมผมต้องไปพูดสองสองความเสี่ยงที่บอกเมื่อกี้ ผมไปแขวะเขาอีกเหรอ ขอโทษนะฮะ พูดตามข่าว ข้อสองก็คือสุดท้าย ถ้ามันถ้ามันไม่โยงถ้าถ้าเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สิบสี่ล้านเสียง ไม่เกิดขึ้นอีกแล้วไป แต่ผมไม่ค่อยเชื่อ ก็กรณี ก็อย่าว่าแต่อย่างที่ผมบอกมันไม่ได้จบแค่คนสองคน ที่เป็นเขตสามสามผู้สมัครกทม เอี่ยวฟอกเงินยาเสพติดน่ะ ทำไมเขามาเล่นงานเอาช่วงนี้เออคุณรู้จักถามด้วยนะทำไมปปชมันถึงเลื่อนเลื่อนออกไป เพราะไอ้ตรงเนี้ย มัน target เดียวกับเพื่อไทย อ่า
อืม
ตลาดของไอ้หนูกับตลาดของเพื่อไทยคนละตลาดแต่ตลาดของเนี่ย สี่สิบสี่สสเนี่ยกับตลาดเพื่อไทยมันตลาดเดียวกันเอามาหารก่อน หารก่อน พอหารเสร็จแล้วทำไงต่อ
อืม
หารเสร็จแล้วคุณก็ไปรวมไปช้อนเอาทีหลังช้อนด้วยอะไรช้อนด้วยคดี ถ้าถ้าจะบอกไม่ช้อนเพราะกล้วยนะแต่แล้วแต่แต่สำหรับมุมมองของผมคนเดียวเลยนะผมบอกทั้งสองอย่างทั้งคดีและทั้งกล้วย ถ้าอย่างนั้นก็คือ จบที่ตรงที่ว่า เกมการเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วแต่นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย เอาให้มันเกินสองร้อยห้าสิบไว้ก่อน เพราะสงครามจริงๆมันอยู่หลังวันที่แปด ตอนนี้พี่
ได้เลยขอบคุณมาก
ตอนนี้เนาะ วัดสวัสดีครับ
นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคอ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องนะครับ พรุ่งนี้กลับมาลืนเนาะเสาร์อาจารย์อังคารก็หยุดสองวันเนาะก็ไปเจอกับวันพุธนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่สนับสนุนผ่านการเข้ามารอรับฟังผ่านการมาพูดคุยสนทนาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับพี่น้องที่โฟนเข้ามาร่วมรายการก็ดีก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับเนาะอ่าไป ก่อนนะไปก่อนนะเดี๋ยวล่ำลากันไปด้วยบทกวีของมิตรสหายท่านเดิมนะครับมหากวีไฟเย็นนะครับอืม โหนวัง หวังนายก สกปรกหมกเม็ดแผน หนูเน เล่ผู้แทนเฉือนคู่แค้นแสนช่อโกง กกต ก็ของหนู ย้ายนกรู้เป็นขโยง มุ่งเอาเขากระโดงหัวยึดโยงโกงสว เงินเท่าเข้ามาแทรกใช้กล้วยแจกแหกทุกข้อ ซื้อเสียงไม่เพียงพอเพื่อพกห่อส่อเอี่ยววัง พาดพิงเป็นสิ่งผิดสูญเสียสิทธิพิษสารสั่ง หนึ่งหนึ่งสองแค่ร้องดังเจ้าคุมขังชังราษฎร หนึ่งหนึ่งสองแค่ร้องดังเจ้าคุมขังชังราษฎร ไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เจอกันวันพุธนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมกับป๋าจอมก็ล่ำลากันไปก่อนเด้อ สวัสดีครับฝันดีฝันดีฝันดีเนี่ยกูฝันร้ายแน่ไอ้ขาบ้านอีกแล้วโอ้ยไปละ